ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกับจูพิคิกแล้ว เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยอ่ะมาต่อกันรอบปลายวันนี้นี่กดกันมาแล้ว Lucky Neko อยู่ในช่วง go time ด้วยพอดีนะครับนะ ตอนแรกเลือกอยู่ว่าจะไปเกมกิเลนหรือไปแมวดีแต่ก็พี่คิงว่าช่วงหลังพี่คิงว่าแมวน่าจะมาดีกว่ากิเลนเพราะกิเลนกูโดนเสียตังค์ไปแล้วสองรอบ เสียตังค์บ่อยๆก็เริ่มไม่ค่อยอวยแล้วนะกดเข้า Lucky Neko มาแล้วก็เล่นสักหน่อยแล้วกันเผื่อมันฟลุกนะเมื่อเช้าได้มา600ด้วยความยากลำบากวันนี้ก็เลยเอามาทบต้นทบดอกเลยนี่ 1,600นะกูใส่มาหมดเลยนะไม่ต้องโยกไม่ต้องแยกอะไรแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ยกำไร634บาท65สตางค์ก็เลยรวบมาเลยทีเดียวนะใส่มาเต็มกรับนะมาลองดูไหมครับนะแมวช่วงหลังพี่คิงว่าตัวคุณมันเยอะแต่คำนวณมันว่าวก็มึงก็ต้องเลือกเอานะเพราะมันไม่ได้มีอะไรที่มัน perfect อยู่แล้วนะจังหวะถ้าลงดีๆก็กำไรแค่นั้นเองถ้ามันไม่ได้ก็ว่าวหมด กูกวนตีนไหมมันเป็นอย่างนั้นจริง จังหวะมันได้ตัวคูณมาแล้วไงเหมือนที่บอกคือตัวคูณมันเยอะใช่ไหมมันก็มีข้อเสียคือมันว่าวเยอะเพราะพี่คิงพูดอย่างนั้นไปหลายรอบแล้วพอถ้ามันคำนวณดีๆนะ วันไหนที่มันอยากจ่ายมึงอ่ะ มันก็จะคำนวณดีถูกไหมพอมันคำนวณดีๆเราได้คูณเยอะเราก็จะได้เยอะ แต่ถ้ามันไม่จ่ายก็คือเหมือนมาได้แต่คูณแล้วก็มาว่าวทิ้งอ่ะอารมณ์ประมาณนั้น โหเราไงอ่ะ โอ้อ่ะ โป๊ะเปียะ เปียะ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  ไม่ติดสักหน่อยแล้วนี่ โอ้โห ก็ไม่แย่สักทีเดียว มีคำนวณอยู่นะ อ่ะเบ็ด5ก่อนไหมครับ อย่าเพิ่งรีบร้อน กำไรก็มีอยู่แค่นี้แหละ ไหนนะ ไอ้ยา แมวหาย แมวหาย แมวไปไหนหมดโอเคมาแล้ว นี่แหละ นี่แหละปึ๊บ โอ้ยเอาได้อยู่ปั๊บพัดลงขอช่องหนึ่งด้วยโอ้โห ไม่ได้เอสักดอกลูก ได้อยู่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  ไม่เร็วไม่เร็ว อ่ะ โบ๊ะโบ๊ะไปเงี้ย เคสองลูกพ่ออ่ะโดย ซูชิก็ได้นะ เห็นไหม20 กว่า20นี่ถือว่าเยอะแล้ว แต่มึงก็จะเห็นว่าวันนี้โอ้โหยี่ลายโคตรสวยสัตว์ว้าว แต่มึงก็จะเห็นว่าวันนี้ ว่าวกระจุยอยู่เหมือนกัน 3-4 หมุนแรกนี่คือว่าวหมดไอ้ยังได้อยู่ ไอ้ยังไม่ขาดทุนอีกดอกได้ไหม ขาดทุน10 บาทโอ้โห สักกรึบหนึ่งก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมคูณ20 กว่า ใจคอไม่ค่อยดีแหละ 4-5 หมุนแรกไอ้เหี้ยว่าวไปหมดแล้ว มา ได้อยู่คำนวณไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีมากมาย อุ้ยอุ้ย อะโดยโอ้ลายนี้2 รอบไปนะทั้งด้านนอกด้านในเลยไหมครับนะมันต้องลงให้เราสักรอบนึงแหละกูว่าวันนี้5 ตัวโอเค ต้องลงให้กูสักรอบไปแหละ แม่เอ้ยไอสัตว์ได้2 ตัวโป๊ะ โอเค ช่องสองลูกพ่อสวยๆโอ้สลับช่องกันทำไมล่ะลูก อย่าว่าวเยอะอย่าว่าวเยอะ เนี่ยเขาปั้น มาอยู่ตัวเดียวเลยนะอย่าดูตอนนี้ อุ้ยโอ้โหเลี้ยงสี่ แมวสี่มีเกี้ยวโอ้โหได้เจไอ้เหี้ยตัวแพงสักตัวได้ไหม ยังไง ยังได้ เจดิ แม่ง มันจี๊ดตรงที่ตัวแพงอยู่ข้างบน2 ตัว 3 ตัวนี่แหละโบ๊ะ โบ๊ะ เนี่ยไอ้แม่ก็ยังคูณ20แล้วเนี่ยมานี้ ยังถือว่าคูณเยอะไหมนะครับนะ แต่ถ้าเทียบว่านี่มานี่กูได้5 ตัว scatter 12 หมุนนี่ก็ว่าไปสัก7แล้ว โป๊ะ ไอ้ยา J2 ดิ J2 ดิJ2 ดิไอ้เหี้ย J2 J2 โอ้โหนิดเดียว ทำไมต้องขาดทุนไม้ละนิดไม้ละหน่อยไหมครับไอ้เหี้ยมึงดูคูณ20 กว่าทุกไม้เลยเนี่ยมึงดู โอ้ ถ้า J2 ดอกนี้ปุ๊บแตกกรอบทอง2 ตัวนี่ได้ลุ้น เห็นไหม นี่ได้แล้วนี่ดอกหนึ่งเผลอๆเราจะได้ลุ้นซูชิอีก เหี้ยขาดทุนไม้ละ20-30เนี่ย มึงกวนตีนอยู่นะ มึงกวนตีนอยู่นะหลายดอกนะ อุ้ยอุ้ยเหี้ยนี่แหละสวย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 ช่องสองโอ้โห เมื่อก่อนอุ้ย เนี่ยเมื่อก่อนพี่คิงเคยได้ไอ้ลูกบอลเนี่ยด้านในคูณประมาณสัก20ได้มั้งไอ้เหี้ยล่อไป 7-8 พันนะกูบอกมึง bet 5 bet 6 bet 7นี่แหละ มันจ่ายโคตรแพงมา อือหือ อือหือปั๊บแมวอยู่ไหน ไปแล้วสี่หมุนนะครับแมวมาตัวเดียว อ่ะโอเคมาอีกหนึ่งตัวก่อน 3-4หมุนแรกนี่มันมาเอามาทิ้งเล่นเลยอย่าดูเห็นไหม เอาแล้ว สี่หมุนแล้ว กลัวเรียบร้อย กลัวเรียบร้อย โอ้ยโอเค โอเคโอ้ยังรอดไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะโดยอีกแล้ว โอ้แต่ไม่ได้กำไร20 บาท ผลสุดท้าย โอ้สามไม้ไม่จ่ายเลยวะเฮ้ยดู5 6 7ไอ้สัตว์ดู ไม่จ่ายยากจังวะเนี่ยดู โหไล่จนเหนื่อยแล้วเนี่ย3เบ็ด แต่มาตรงนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว เนี่ยกูกลัวไม้ที่สี่นี่แหละเมื่อเช้าก็ประมาณเนี่ยสวิตโบนันซ่า ทรงเนี่ยจ่ายไม่จ่ายไม่แจกไม่จ่ายไม่แดกไม่จ่ายไม่แดก3-4ไม้ติดพอหลังไม้สี่เท่านั้นแหละมึงโอ้โหเยี่ยว่าวทุกไม้ เอ้ยโอ้โหแต่ก็คูณน้อยอยู่ดีอ่ะ ปั๊บ มีได้อยู่ปะปั้นน้องสองโอเคได้อยู่โบ๊ะสวยวายตั้ง10 โลไอ้เหี้ยช่องหนึ่งพอได้ไหมโอ้ยได้แค่10พยา คอมโบรัวๆจ่ายมา80มันครับ แม่งไอโอเค <laughs> โอ้ยโอ้โห คูณน้อยไปนิดนึง ไอ้เหี้ยตัวเมื่อกี้แพงเห็นไหม โอ้นี่ถ้าคูณ20 30เดี๋ยวกูได้แล้ว600-700เมื่อกี้ มันจะดีเนี่ยแต่กูยังขาดทุนอยู่เนี่ย100เนี่ย สี่หมุนไหมครับ เฮ้ยโอ้โห สองหมดแล้ว เรียบร้อยเข้าเนื้อแล้วเข้าเนื้อแล้ว เริ่มเข้าเนื้อแล้ว หายไป120เนี่ย มี ปั๊บตัวชิ้นหนึ่งไปลูก3 ตัว3 ตัว 3 ตัวคนตีน3 ตัวคนตีน เอาเจโป๊ะ คูณจังคูณจังคูณจังตังไม่จ่ายแล้ว สโลแกนเขาเลยไหมครับปั๊บ เนี่ยเห็นยัง มันมีข้อดีและข้อเสียเราต้อง เรียกไงวะ มันต้องตระหนัก ถึงความคุ้มว่าคุ้มหรือเปล่า เพราะเนี่ยถ้าที่เราซื้อดู30ไม้มันก็ไม่จ่ายเลยเห็นไหม อะโดยสัตว์เอ้ย เอา อายา แต่คูณมีทุกไม้เลย20กว่าทุกไม้เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม20ไปแล้ว มันว่าวเยอะนะครับนะแต่มันมีคูณคือมึงถ้ามันคำนวณดีก็เราก็จะได้ตังค์ปัญหาคือมันไม่คำนวณนี่แหละ เรียบร้อยวันนี้เต็มแหน่ไปสัตว์400หยาบแล้ว โอ้ได้อีกไม้หนึ่ง ถ้าเราซื้อ bet 10หรือเราลด bet ด้วยเฮีย โอ้แต่ลด bet มันก็เข้าเนื้อไปเยอะเนี่ยเข้าเนื้อไป800แล้ว มันก็ต้องเล่น bet แพงอุ้ย อุ้ยเอา scatter โอ้โหเยอะขาดอีกแล้ว ไม่ไม้ครบแล้วลูก เอา bet 10แม่งเลย เอา โอ้นี้ scatter 3ตัวก็มาบ่อยเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ลงเลยช่วงนี้แมวกับสาวถ้ำพี่คิงแทบไม่ได้เข้า free spin ด้านในเลยนะครับด้านนอกด้วย แต่แมวเนี่ยเรายังเห็นว่ามันยังมีคำนวณอะไรที่มันยังโอเคอ่ะ ถ้าถ้ำนี่เราก็จะเห็นเลยว่าความว่าวมันจะรุนแรงกว่านี้นะถ้ำนี่คือแม่งเอาเงินมาทิ้งไอ้เหี้ยช่วงนี้ โอ้โห แต่ก็เหมือนที่บอกแหละแล้วแต่อารมณ์ ก็มีคนเมนว่าสาวถ้ำแตกดีทุกวันกูเห็นมีทุกวันจริงๆนะสาวถ้ำแตกดีเหลือเกิน กูไปตามแล้วกูโดนทุกที อายาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจบแล้ว จบแล้ว คูณไม่มีด้วยไหมนี้ เรียบร้อยกำไร600เราเข้าเนื้ออีก1,000อาชีพหาย มา300สุดท้ายเราไปวัดดวงกันเป็น20แล้วกันนะครับเผื่อมันจะมีจังหวะแตกงอกสวนมาบ้าง ตอนนี้ก็ ตีไว้เลย กลิ่นเค็มลอยไปแล้ว โป๊ะแหม่นะ แม่ ทีอย่างนี้นะคำนวณจัง อุ้ย A3 ได้ไหมสักตัวเร็ว A3 ก่อน ใจดำสัตว์หมาเลย ไม่ใช่สัตว์หมาสัตว์แมว เอา สักโปรดิซูชิหนึ่งนี้ โอเคเอ้ยโอเค200ได้อยู่อีกดอกอีกดอกได้อยู่ไหมครับได้ อะโต้ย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  อีกดอกได้ไหมไอ้เหี้ย K1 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 ขอร้องโอเค เรียบร้อยได้คือไปแล้ว อุ้ยอุ้ย บัมบึ๊บบัมบึ๊บ เค แตกนอก700โอ้โห เอาเว้ยเอ้ย มา โอ้โหโอ้โห โอ้โหเหี้ยว่าวกระจุย อ่ะกูซื้อก็ได้มา หมดแม็ก สรุปวันนี้ยังไม่มีไม้ไหนจ่ายเลยนี่ เอา อ๋อมีไม้หนึ่งเมื่อกี้ได้มา200ใช่ไหม โอเคโอ้ได้อยู่คูณ12คุณโอ้คำนวณหน่อยไหมลูก คำนวณหน่อยไหมลูกอุ้ยลายสวยๆอีกแล้ว อย่ามาว่าวทิ้งอย่ามาว่าวทิ้ง อย่ามาว่าวทิ้งขอร้องโอ้โหเหลือ20,000แล้วมั้งครับ โอ้โหซื้อไป700นะนี่ เรียบร้อยสัตว์หมดแล้ว ยาก ดูไอสัตว์คนตีน scatter 3ตัวค้างไว้อีก โอ้ไม่พลิกมั้งครับ โอ้นี่สรุปซื้อไม่จ่ายเลยสักไม้เดียวกูนั่งมาดีเหลือเกิน20 กว่า20 กว่าแต่มันไม่จ่ายอ่ะ อ่ะ โบ๊ะ อุ้ยอ๋อไม่ได้อยู่ดี อุ้ย สวยๆลูกสวยๆ ปึ๊บ มาทำไม เรียบร้อย โอ้โหเต็มแหนบ จบแล้ว 1,600กูโอ้กำไรเมื่อเช้า600แวววับ ทุนอะไรอีก1,000ไหมครับโอ้โหนี่ซื้อมาเยี่ยคูณ20 กว่าทุกไม้เลยแต่คำนวณเยี่ยมากดูเนี่ยมันที่บอกต้นคลิปเลยช่วงนี้แมวจะเป็นประมาณนี้แต่ก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้เพราะเหมือนที่พี่คิงบอกเลยก็คูณมันดี แต่ถ้ามันไม่มีคำนวณเลยมันก็จะออกแบบเนี้ย แต่ถ้าวันไหนมันคำนวณดีๆเราก็จะเห็น เดือดๆอยู่เหมือนกันเพราะไอ้ตัวนี้มาบ่อยเนี่ยไอ้เนี่ยเห็นไหมวันนี้มาในกระดานบ่อยมากนะครับนะแต่ก็ไม่คำนวณให้เราสักทีนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาต่อว่ากันรอบค่ำแล้วกันวันนี้นะไม่เป็นไรเจ็บตัวไม่เยอะถือว่าอยู่ในเกณฑ์อารมณ์ไม่เสียวันนี้ แต่ก็เซ็งๆหน่อยๆอ่ะโอเคไหมครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำมาเล่นตามโยมเดิมส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ